ครับอาจารย์สานแหครับไป
เออ
พ่อใหญ่ผ้าเมืองแหนะครับ ตอนนี้มีจักด่าง
นี่
แหซี่บ่
<coughs> สามด่าง
อ๋ออันสานแล้ว
สาม ครับ
มันจะเกิดมีพี่น้องเพิ่นสนจิตสนใจอยากสั่งนี่พ่อใหญ่รับบ่ครับ
ครับ
บ่ เอ่อมีโทรศัพท์บ่ครับ
มีอยู่
ขอเบอร์เนี่ย เอาได้ครับคันเพิ่นรับสานแหนะครับ พี่น้องสั่งเพิ่นได้ครับโทรมาคุยมาสั่งเพิ่นได้ครับ อยากได้สเปคใดขนาดเท่าใด ยาวจักศอกครับ โทรหาอาจารย์แล้วเลยครับ อ่าตอนนี้เรากำลังหาน้ำบัตรครับ อืมนี่บ่
อืม
เอานี่เด้อครับพี่น้องครับ ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ ห้าศูนย์แปดหนึ่งเมกาเด้อครับ โทรมามาหาเราได้ครับ สั่งเราได้ นี่ตอนนี้เรากำลังสานอยู่ครับแหตอนนี้มีเจ้าของไปครับพ่อใหญ่ ฮะ ตัวนี้แหตัวนี้บ่ทันมีเจ้าของครับ แหขึ้นสิบหกเสา แหประมาณจักเส้นเนาะนี่ประมาณ
สามชิ้นครึ่ง
ประมาณสามเส้นครับ ได้ลังซีครับพี่น้อง
สี่สี่
ตอนนี้ปลาแขอะไรเป็นบ่ครับนี่
ไปแล้ว
ปลาแล้ว
ยังแต่แถวดา
กะจิเล่าๆประมาณได้บ่เก้าศอกแปดศอกเก้าศอก
แปดแปดเก้าเออเก้าศอกเก้าดาม
อ่าแปดศอกเก้าศอกครับพี่น้องดังนี้พระท่านมีเจ้าของถ้าเกิดผู้ใดสนใจนะครับ โทรมาเลยมาหาอาจารย์เราเลยครับ เบอร์ที่ให้ไปเมื่อกี้ เล่า กะทิส่งพัสดุไปให้ครับ เดี๋ยวราคาจะส่งจะสื่อกะคอยคุยน้ำเพิ่นเอาครับอืม
เออจะคอยคุย
ครับนี่ อาชีพเราก็คือสานแหโดยตรงครับ <laughs> เพราะว่าผมตั้งแต่น้อยๆครับ มาย่ำไหนก็เห็นแต่เราสานแห
ที่เหลือนั่นสารไปเรื่อย
นี่ครับ นี่เนื้อแหเราโอ้ยแห
ๆมื้อมื้อนั้นก็ก็เลยก็ส่งไปให้ลูกสาว
ครับ อืม สุดยอดครับ
เขาสั่งมากเลย ส่ง
ตากระหัดดีๆครับ พี่น้องสั่งเลยครับ อยากได้เง่าเท่าใดตาใหญ่ซ้ำใดลูกเบอร์ใดครับ
ก็
อ่าสั่งเลย นี่ รถคู่ใจแล้วครับ ไปจอดใสว่างปั๊บอยู่บ่ได้ครับสานแหทันทีครับ สมซื้อเป็นอาจารย์สานแหครับพี่น้อง ส่วนแหตัวนี้ก็เป็นได้ลังสีครับขึ้นสิบเอ็ดเสา แหก็ประมาณสามเส้นครับสิบเอ็ดเสานี่สองตาเอาแขเลยครับพี่น้อง กว้างเป็นกว้างเลยครับ อ่า ซื้อไปนี่ว่านฉีกจอมแน่นอนครับ หนึ่งตาเอาแขนี่ครับ เนี่ยขึ้นแค่สิบเอ็ดเสา แต่เวลาเอาแขนี่หนึ่งตาเอาแขครับ เดี๋ยวกล้องผมมือมาซูม โฟกัสเนี่ย อ่านี่นี่คือแขครับพี่น้องปั๊บ สามมาได้ตาหนึ่งก็เอาแขอีกครับ แล้วก็สามในตาหนึ่งก็เอาแขนี่ครับ เขาเอิ้นซับสิบเอ็ดครับขึ้นสิบเอ็ดเสา นี่ครับตัวนี้มีเจ้าของไปครับพ่อใหญ่ ยังนะครับ สั่งได้เลยครับนี่นี่ ผมแนะนำเลยครับเสี้ยนแหครับคันอยากได้ครับมือใหม่เอาไปแตกแน่นอนกลม
ไป
เห็น
ไป
อ่า แหตัวนี้ สามสิบเอ็ดนี่ครับยาวแค่แปดศอกนี่ไปวานนี่โอ้ยกว้างบันแหสิบเอ็ดศอก อ่าเพราะตามันเหยียดกว่ากันครับ อืม พ่อใหญ่ได้เฮ็ดแหเอ็นบ่ครับ
บ่
ได้ต่อบ่ต่อแหเอ็นบ่
บ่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 เป็น
บ่เป็นอืม
บ่เฮ็ดบ่เป็น แต่แม่แม่ผู้ใหญ่ตองวันแล้วต่อเอง
อ่ะ บ่ อ๋อ พ่อใหญ่ซื้อพ่อใหญ่หยังเนาะครับ
สมัยสิทธิคุณ
อ่า ครับพ่อใหญ่สมัยเด้อครับ อยู่บ้านข้อ
หมู่หก
หมู่หก ตำบลเปาะ อำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องอ่าไผอยู่ใกล้ สะดวกมารับเองก็ขี่เข้ามาเลยครับ บ้านเราอยู่หนาวัดนี่ครับ อยู่ตรงขามวัดบ้านข้อครับนี่อยู่หมองนี้เด้อครับพี่น้อง ประตูสองครับ อ่าอยู่ใกล้ขี่แวะเข้ามาเลย มาสั่งเราเลย ขันบ่สั่งมาเบิ่งนี่เรามีแหหลายพื้นอยู่สต็อกไว้หลายพื้น
เออ เออเออหลายผืนอยู่
ก็มาเลือกเอาเลยครับใส่พ่อใหญ่แหที่สานแล้วมาเบิ่งหน่อยครับ อืม
อยู่เฮือนหวันไปมาเฮือนตัวสารเนี่ยเออไว้ฝ่าหวันไว้เออ
โอ้ บ่ อยู่หุ่นจักด่างครับ
ดังหนึ่งอยู่ที่เฮือนข้างกันนี่ก็มีคือกัน
อืม ครับ
เออ
อืมณตอนนี้
เออมาบ่ผิดหวังดอกเจ้าเออเจ้า
ณตอนนี้พ่อใหญ่ก็มีสต็อกไว้หลายครับ
เออเดี๋ยวจักเส้นจักเส้นออกมาโลดมาเบิ่งเอาโลด
อ่า สั่งเลย อืม เดี๋ยวเราที่ไปส่งพัสดุให้เคอรี่ก็ได้ไปซีรีก็ได้เนาะตอนนั้นก็จะคุยกันเอาครับ
เออ
ผมทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ให้
นี่
<laughs> โอเคครับ
ผมเบี้ยวเนี่ยผมเบี้ยวเนี่ยมากบ่นี่
บักเบี้ยวบ่ได้มาครับ สงกรานต์บ่ได้มาโทรหามันอยู่
ว้าย ยังไงวะ
บ่อืม
ไอ้ลูกหรือเมียน่ะห่างบ้านบ่
ครับแวะเขาไปเฮียนก็บ่เห็นไผ <laughs> อ่าครับ
ที่ได้ ตุกกระพอกับไปซอยงานศพเขา
โอ้ครับแม่นไปหาอยู่บ้านบ่เห็นไผ
เออยัง ยังจะแม่
อืม
ของว่า
อ๋อบักเบี้ยวบักเบี้ยวคันได้ยินเด้อคันได้เบิ่งคลิปนี่พ่อใหญ่เราคิดฮอดกลับบ้านกลับซองแหน่ <laughs> สงกรานต์หูจักมาเฮียนแหน่ปีใหม่ก็มาแหน่นี่หมู่มาหาก็บ่พอนี่
เออ เออนี่ว่า
โอเคครับ อ่าครับก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ ถ้าเกิดผู้ใดมักแหสนใจแหดีๆนะครับ คุณภาพโทรมาสั่งกับเราเลยครับ นะครับ ผมก็ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางให้ครับ
มีทุกขนาดมีทุกขนาดเออแหเอ็นก็มีมีอยู่หลังนี่บ้านหลังนี่
อ่า อ๋อครับผม
สารอยู่
กันไผมักแหเอ็นก็โทรมาถามเราก็ได้
เออ
เราสิหาให้ครับ
เออ เออหาให้
โอเคครับ มื้อนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ